สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันใครสนใจโปรแกรมสนใจตัวช่วยสนใจดูรอบต่อรอบ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เล่นปักหน่วยล่างก็คือกดล่างรูดหลังสูตรคือร้อยบนบวกร้อยบนนะคะสำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วรอบที่ 34 เอาเลข 6 7 8 9 0 เนี้ยไปเล่นปักหน่วยล่างก็คือกดล่างรูดหลังจะอยู่ที่ 50 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทใช้ทุน 50 บาท เดี๋ยวเราฟังคลิปให้จบนะ เดี๋ยวอาจจะมีเทคนิคการตัดลดต้นทุน เราจะได้ save ต้นทุนลงนะคะ ปักข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะ ถ้าสูตรเราเข้านะคะ เราก็จะได้นะ นี่ก็คือข้อดีของปัก แต่ถ้าเป็นแบบวินหรือว่าเราเรียกว่า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ถ้าเราไม่กดการเบิ้ล ถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะไม่ได้ แต่ถ้าเรากดการเบิ้ลต้นทุนเราก็จะเพิ่มนะ อันนี้ปักก็คือจะปลอดภัยนะคะ ซึ่งปักหน่วยสูตรเนี้ยร้อยบนบวกร้อยบนเนี่ยเข้าบนด้วยเข้าล่างด้วยนะคะ เข้าแบบปักทั้งปักบนและปักล่างนะคะ ใครสนใจอยากดูนะคะ ก็ไปดูที่ได้โปรแกรมไปแล้วก็ไปลองเช็คดูเข้าหลายสูตรมากเลยนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะเห็นเข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่ 27 จนถึงรอบที่ 33 3 รอบนี้เช็คสูตร หลังจากนั้นเราค่อยลงทุนตอนนี้เข้าแล้ว 7 รอบแล้วนะคะยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะ มีสามารถมีหลากหลายสูตรเลยนะคะ ใครยังไม่พร้อมที่จะเอาโปรแกรมก็ไปดูใน YouTube ย้อนหลังของแอดนะคะ มีหลากหลายสูตรเลยนะคะ ก็ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะ เอารอบที่ 33 ก็จะเอารอบที่ 32 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 4 บวกร้อยบนก็คือ 4 4 บวก 4 ได้ 8 นับเพิ่มไม่ได้ 5 จำนวนนะคะ รอบที่ 33 ออก 8 3 0 7 1 ปักหน่วยล่างก็คือ 1 เข้านะคะ รับฟังคลิปให้จบนะ เดี๋ยวแอดจะพาลดต้นทุนนะ รอบที่ 34 รอบที่ 33 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 8 บวกร้อยบนก็คือ 8 8 บวก 8 ได้ 16 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 6 มานับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน รอลุ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คกัน เราจะลงทุนรอบที่ 30 เนาะ เราก็จะเช็ครอบ 27 28 29 นะคะ ปักหน่วยล่างนะคะ ปักหน่วยล่างก็คือ 2 เข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ปักหน่วยล่างรอบที่ 28 ก็คือ 6 ทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่ 29 ปักหน่วยล่างก็คือ 2 ทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราจะลงทุนรอบที่ 30 นะคะ เราจะดูว่าตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้นตั้งแต่ที่เราเช็คมา คือรอบที่ 27 28 29 ตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าเราตัดตำแหน่งนั้นนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ไม่เข้าตัด ตำแหน่งที่ 4 ไม่เข้าตัด ตำแหน่งที่ 5 ไม่เข้าตัด ตัดปกติมีอยู่ 5 ตัวเราตัดออก 3 ตัวก็จะเหลืออยู่ 2 ตัว เอา 2 ตัวไปเล่นปักหน่วยล่างก็จะอยู่ที่ 20 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทใช้ทุน 20 บาท ยี่กีจะให้ 1 บาทเท่ากับ 90 90 ลบต้นทุนเรา 20 กำไร 70 บาท กำไรเยอะเลยนะคะ แต่สิ่งที่ตามมาคือความเสี่ยงนะ ทีนี้ใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงก็เอา 5 ตัวนี้ไปเล่นปักหน่วยล่างเลย แต่ว่าใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะชอบวัดดวงเนาะ ชอบความเสี่ยงชอบวัดดวงก็ เอาทั้ง 3 ตัวเลยก็ได้ แต่ความเสี่ยงก็จะตามมาทีนี้ ใครที่แอดแนะนำว่าให้เลือกเอา 3 ตัวที่เราจะตัดเนี่ย เลือกสุ่มตัดเอาว่าเราจะตัดตัวไหนจะตัดออกสัก 1 ตัวหรือออกไป 2 ตัวนะคะ แนะนำว่าให้เลือกสุ่มตัดเอา เราจะได้ save ต้นทุนด้วย แล้วก็จะปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันเลยรอบที่ 30 ออก 5 5 3 9 3 ปักหน่วยล่างนะคะ 3 เข้านะ ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 2 ก็คือจะหลุด แต่ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 4 จะได้ ตัดตำแหน่งที่ 5 ก็จะได้นะคะ เราสุ่มเลยว่าเราจะตัดตำแหน่งไหนนะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ